สวัสดีครับ กลับมาพ้อกันกับผมพี่สุรชาติอีกแล้วนะครับเนาะทางช่องนี้เป็นช่องที่เว้าภาษาอีสานโดยเฉพาะ ภาษาอีสานภาษาลาวนั่นล่ะ ลาวกับเบิ่งได้นะครับคนอีสานกับเบิ่งได้เว้าภาษาเดียวกัน ก็ จังใดคันผู้ใดผ่านไปผ่านมาเนาะคัน เห็นแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ได้ครับเป็นช่องที่เว้ากันสบายๆเว้าเรื่องหยังก็ได้ ผมลงคลิปมานี่ผมบ่ได้เจาะจงเรื่องใดเป็นพิเศษ พี่น้องก็สิ ส่งข้อความมาเป็นจั่งซั้นจั่งซี้มาถามทุกข์สุข เป็นจั่งใดหรือว่าสวัสดีครับซื่อๆก็ได้บ่เป็นหยังครับส่งมา มาทักทายกันว่าเป็นจั่งใดคนอีสานบ้านเฮาเนาะหรือคนลาวก็แล้วแต่หรือว่าคนไทยก็แล้วแต่ครับกายมาจำได้ตัวเท่านี้ว่า <laughs> เออครับ อ่าส่งมาครับบ่เป็นหยังผมบ่ถือบ่ได้อิหยังขออย่างเดียวขอให้สุภาพ เดี๋ยวว่าอย่าสามารถด่าพ่อด่าแม่กันก็พอแล้วครับ อืมคันสิตำหนิหรือว่าสิให้คำแนะนำก็บอกมาบ่เป็นหยัง ได้ทุกเรื่องครับ อาจสิเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอิหยังก็แล้วแต่ผมมีความรู้ผมก็สิบอกความจริงผมบ่เป็นชาวนาหรอกผมบ่เคยเฮ็ด ผมก็มาเฮ็ดตอนผม early มานี่ครับหว่างปีหกสิบนี่ เป็นเด็กน้อยนี่ผมผมเฮ็ดอยู่ผมเฮ็ดบ่หลายดอกผมไปซอยอีพ่ออีแม่เฮ็ดอีพ่ออีแม่ให้เรียนหนังสืออย่างเดียวครับเพิ่นยอมลำบาก ให้ลูกเต้าได้เรียนหนังสือ ครอบครัวผมก็ได้เรียนหนังสือเบิดทุกคนได้ทำงานกันเป็นเบิดทุกคนนะครับ อีพ่ออีแม่เลยลำบากมือนี่ แตก ตีนนี่แหงเบิดเนาะ ไปฮอดบ้านนี่ตอนทำงานใหม่ๆเบิ่งอีแม่นั่งเหยียดซอยนะ นั่งเหยียดซอยอยู่ อั่นแต่ลางเฮียนก็ไปเบิ่ง เบิ่งไป น้ำตาไหลพร้อม ตีนแตกเบิดจับมืออีแม่นี่แม่จับมือ เป็นจั่งใดลูกหลานจับมือกัน น้ำตาตกในครับมืออีแม่นี่ แข็งเกเรนะ จนปีสาม สามศูนย์ประมาณนั้นแหละเพิ่นยังได้เศร้า อืมได้เศร้าเมื่อยจักหน่อย แต่ว่าหลังจากนั้นก็ เพิ่นก็ได้เฮ็ดก็เฮ็ดอยู่เพิ่นเคยเฮ็ดเนาะ สุดท้ายก็ประมาณปี เท่าใดละปีสี่ สี่ห้าสี่หกก็ได้เศร้า มานอนเล่นอยู่บ้าน บ่ให้ทำงานแล้วนะครับเนาะเพิ่นก็เสียเบิดแล้วล่ะ เออก็สิขอเว้าเท่านี้เรื่องว่าครอบครัวเจ้าของนะครับเนาะ เว้าเรื่องใดก็ได้พี่น้องบ่ต้องไปนั่นไปนี่เว้ามีหยังระบายออกมากับผม เออระบายมามา บอกเลยเลยว่าเป็นนั่นเป็นนี่ลูกเต้าเป็นจั่งใดผมแนะนำให้ผมสิแนะนำผม ฮู้ผมสิแนะนำวิธีทางที่ถูกต้อง นะเพราะว่าผมนี่ผ่านชีวิตมาหลายครับ ผ่านมาผมบ่เป็นวางซั่นซี้ดอกคนเฒ่าอายุหกสิบเจ็ดสิบ อาจสิ ความ รู้ความประสบการณ์นี่อาจสิบ่สู้ผมก็ได้เพราะผมผ่านมาเบิด เพราะว่าแบบใดบ่แม่นคุยผมเป็นทหารเนาะผมอยู่นำเบิดเด้ครับ ผมเคยอยู่กับชาวเขาชนกลุ่มน้อย เคยขวมไปประเทศเพื่อนบ้านนี่ เอาไปว่าร้อยขวมไปนี่ผมก็ไปมาหลายแล้วเออ หูจักชนกลุ่มน้อยเพราะว่าที่เป็นเผ่าใดเผ่าใดหูจักก็พอสมควรเดี๋ยวมีหมู่อยู่หั่นมีหมู่ก็เป็นคนชาวเขาก็มี เดี๋ยวเรื่องอื่นก็ มีแต่ว่าบางเรื่องก็เว้าบ่ได้ต้องบอกก่อน อ่า ผมทำงานแบบนี้ผม หูจักเบิดครับ พี่น้องสบายใจกัน ถามผมนี่อย่าจะถามเรื่องลึกลับผมบ่ตอบนะครับเนาะเรื่องที่มันเป็นอันตรายต่อพี่ต่อน้องต่อผม ผมบ่เว้าเดี๋ยวจะว่ากันติดคุกเบิดนะครับบ่ได้ ก็สิเว้าได้เฉพาะสิ่งที่มันเว้าได้ อ่าเรื่องแนะนำเรื่องประสบการณ์ชีวิตเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ เออ เป็นจั่งใดเรื่องแบบนี้หมายความว่าจั่งใดก็เว้า บอกมาได้ครับ ผมเป็น นักเรียน เอ่อผมเคยฝึกนักเรียนวิวัฒน์พลเมืองคนติดคุกนี่ ผมฝึกมาตั้งสองสองรุ่นเลยครับ ฝึกทหารใหม่ผมก็ฝึกมาชายแดนผมก็เคยขึ้น ที่เอาแบบใดทุกรูปแบบ เป็นบ่อยผมก็เป็นมาแล้วเออเป็นคนทำความสะอาดห้องน้ำ ปูที่นอนนี่ รับแขก คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ผมเฮ็ดเป็นเบิดนะครับผมบอกให้ แม้กระทั่งรินแก้วน้ำ รินแบบใด เออผมรู้จักเบิดเพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นสอนผม เพิ่นเอิ้นเพิ่นจูงแขนเราเธอรินน้ำแบบนี้เธอ ถ้าเอาน้ำให้ฉันกินเนี่ยชามชามฉันดื่มเนี่ยฉันไม่ได้นะเนี่ยน้ำหกต้องรินแบบนี้นะแบบนี้ ทำแล้วต้องทำยังไงผมบอกได้ครับบ่ต้องห่วง รู้จักเบิดอืมแต่ว่าก็บ่เบิดดอกอะ มีเท่านี้แหละประสบการณ์ชีวิต ทุกรูปแบบ โดนมาแล้วครับ เห็นมาทุกอย่าง คุกนี่ก็เกือบติด <laughs> การชีวิตบ่แม่นว่ามีแต่ความ ราบรื่นนะครับ ไม่ใช่ทุกอย่างผมก็ได้นะ ที่ว่าบอกพี่น้องฟังนี่อยากให้พี่น้องนี่คุยกับผม ที่สุริชาตินี่ช่องนี้ สบายๆนะครับเนาะสบายใจแล้ว มาถาม เป็นจังไดนี่แบบนี้มันหมายความว่าจังไดเป็นเว้าให้ฟังแหน่ว่าซั่น เออเว้าได้ก็สิเว้าแนะนำให้ทางสิแนะนำพี่น้องให้ในทางที่ถูก สิบ่แนะนำในทางลงเหวลงทงลงทาบ่เอานะครับเนาะเดี๋ยวจะพากัน มีความผิดติดตารางว่าซั่นบ่เฮ็ดเออแต่ว่าก็สิเว้าเรื่องประสบการณ์ชีวิต สิเว้าฟังว่าเป็นแบบนี้เออ อยู่ชายแดนนี่ทางตอนเหนือนี่ นะพี่น้องก็ฮู้ทางตอนเหนือภาคเหนือนี่มันเป็นจังได ชนเผ่าเนี่ยเป็นจังได บอกมาครับตาม ด่าน คนเข้าเมืองอีหยังนี่บ่ต้องห่วงครับ อืมมาทุกรูปแบบเนาะ ของเถื่อนของหนี ภาษีเข้ามาแบบใดนี่ เห็นเบิดล่ะครับ ยาเสพตวงเสพติดยาบ้านี่ไปสุกอยู่ในป่าข้าวโพดติดชายแดนน่ะอยู่หม้องใดเป็นแบบใดเว้าได้ครับ ไล่ปั๊มคนจับยาบ้า เอออยู่นะ <laughs> ปั๊มมาแล้วครับเดี๋ยวมื้อหลังสิเว้าให้ฟัง พี่น้องสิตะลึงว่าคน ผู้เฒ่าอายุ แปดสิบหก แปดสิบเจ็ดปีนี่ กินยาบ้าเข้าไปแล้ว แล่นปานวัยรุ่นเด้ครับ ลูกน้องผมวัยรุ่นอายุยี่สิบกว่าปีนี่ ปั๊มกันจะเป็นชั่วโมงเด้พี่น้องเคยเห็นบ่หรือลูกน้องผมไม่เป็นผู้เดียวเด้ ประมาณเกือบสิบคนเอาผู้เฒ่าอายุแปดสิบกว่าบ่อยู่ครับ เดี๋ยวมื้อหลังสิเว้าให้ฟัง เออว่าเป็นแบบใด อืมแล้วก็ มีหลายอย่างขอให้พี่น้องสบายใจมากมีหยังบอกมาเลยครับแสดงความคิดเห็นมาได้เลยบ่ต้องไปกังวลบ่ต้องไปนั่นจังซี่ เออผมทำงานผม เคยทำงานเลยมีมียศแต่ว่าตอนนี้ก็ใส่นายคือกันนะครับ มียศอยู่แต่ว่าบ่สูงดอกแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นนายคือพี่น้องแหละ คือกันบัตรประชาชนเดียวกันครับ ยศเยศอันยังทิมไปเบิด อ่า มาเว้ากันคือพี่คือน้องบ่มีหยังลึกลับซับซ้อนบ่ได้ บ่ได้มีผู้ใดจ้างมาเฮ็ดคลิปแบบนี้ครับเฮ็ดเอง เออ นักดนตรีก็เป็นนักร้องก็เป็น แต่ผมสิบอกฟังมื้อหลังดอก เออ จังมื้อนี้จะมาคุยกับพี่น้องกัน เรื่องนั้นจังเอาไว้ทีหลังเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้ก็สิมา มาเว้าจักหน่อยเรื่อง เกี่ยวกับ พระเนาะ เอ่อพระ ที่เป็นข่าวกันนี่ล่ะ เอ่อที่เว้ามาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยขออนุญาตในตอนนี้ผมอายุหกสิบกว่าแล้วครับพี่น้องสิงงว่าหกสิบกว่านี่ปานอายุ อายุคือยังบ่น่าสิเกินสามสิบ มันอยู่นำการดูแลรักษาตัวเองครับ อืม ผมไปกินเลี้ยงรุ่นนี่ หมู่นี่ทักผิดเด้อครับน้องๆว่าซั่นโอ้ ปานนั้นติว่ามึงทำท่าเว้าซื่อบ่ <laughs> เนาะทั้งเสียมันเสียบ่ได้ต้องเสียกัน ว่าสิอำเล่นก็มีเนาะ เอ่อเรื่องพระนี่ ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยนี่ผมก็เคยเห็นครับ มีข่าวเรื่อง พระกับแม่ออก กับโยมนี่ มักกัน แต่ว่าก็บ่มีหยังเกินเลยดอก ส่วนใหญ่เพิ่นก็สิเขียนจดหมายหาเขียนจดหมายน้อยหากัน เออมีเท่านั้นแล้วก็เงินทองหยังนี่บ่มีครับเพราะว่าวัดสมัยตะกี้เป็นวัดแท้ๆวัดบ้านนอกวัดธรรมชาติแท้ๆเงินทองบ่ผลประโยชน์หยังก็บ่มีแต่ว่าตอนหลังๆมานี่ ประมาณจัก สี่สิบกว่าปีบัดนี้มันสิมีเริ่มมาแล้วล่ะเริ่มเข้ามาทีละนิดทีละนิด ก็มีการโปรโมทวัดโปรโมทพระแม่นบ่ล่ะ เอาพระมาออกโทรทัศน์ วัดมาออกโทรทัศน์แล้วก็ ชวนคนเข้าไป เฮ็ดบุญ เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็กลายเป็นธุรกิจ กลายเป็นธุรกิจกับ มีการแบ่งผลประโยชน์จังซั่นจังซี่ ต่อมาก็มีพวกแม่ออกพวกผู้หญิง คนงามๆเนาะสาวๆก็ไปติดว่ามันติดนะครับเขาจ้องเข้าไป หน่อยคนที่สิไปมักพระแท้ๆนี่ โดยเฉพาะพระเฒ่าๆที่เป็นข่าวนี่ เนาะเห็นแล้วก็เป็น เป็นตะลิโตนนะเป็นตะลิโตนศาสตร์ ว่าหนาว่าสิเป็นถึงขนาดนี้ <laughs> พี่น้องเห็นนะ ผมนี่งงนะบ่น่าเป็นไปได้คือกัน อืมพระเฒ่าๆเนาะ จังว่าล่ะเพิ่นลางองค์นี่เพิ่นบวชมาแต่น้อยเด้ครับ บวชมาแต่น้อยนี่เพิ่นก็ บ่ได้เคยสัมผัสเด้ เออบ่เคยสัมผัสเป็นพระเป็นหยังก็ บ่ได้นั่นอันนี้มาแต่ว่า พอตั้งแต่ มีผู้สาวเข้าไปผู้สาวกับ เขาเก่งน่ะเขาเอิ้นว่าไก่แก่แม่ปลาช่อนเพิ่นก็ ไปหาจังซั่นจังซี่เฮ็ดตาส้มตาหวานใส่กันเอาไปมาก็ว่าเจ้าของหล่อตัวพระ อืมว่าสงสัยกูนี่มีราศีคักเด้อว่ะ เออผู้สาวมามักผู้สาวมาเฮ็ดตาส้มตาหวานใส่ ตอนหลังมาก็มีโซเชียลมีโทรศัพท์มี ไลน์ หยังหาติดต่อหากัน ติดต่อหากันกับนัดกันไปหันไปนี่ เออมีที่แรกมันก็มีที่สองแม่นบ่ล่ะมีที่สองมันก็มีที่ต่อๆไป ต่อไปก็ โอนเงินให้บ่โอนเงินให้ก็แบล็กเมล์เด้ เออเจ้าสิ เอาเงินให้ข่อยบ่ได้บ่ให้ฟ้องเจ้าเด้อว่าซั่นเป็นเรื่องเด้อว่าซั่น พระก็ตายเท่าแล้วนะแม่นบ่ล่ะ ถ้าลางเที่ยอยู่นำกันไปมักกับพระ พระก็มักโยมก็มัก ก็กลายเป็นผัวเป็นหยังเป็นผัวเป็นเมียกัน จนเรื่องมันแตก แตกมาก็เป็นจังซี่แหละครับ แต่ผมบอกอย่างหนึ่งเด้อ มันพระเพิ่นสิเฮ็ดผิดเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ แต่ว่าศาสนาเฮายังดีคือเก่าครับ คำสอนพระธรรมวินัยต่างๆที่พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนไว้ก็ยังดีคือเก่า บ่มีผู้ใดลบล้างได้ คนเฮ็ดไปก็เสื่อมเอง รับโทษรับเคราะห์ไปก็รับเอง ถือว่าบ่รักษาความดีที่พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนไว้ ผลผลออกมาก็เป็นแบบนี้นะครับการที่ การที่เป็นคนดีบ่จริง นะมาสอนให้ ประชาไอ้ประชาชนพ่อแม่พี่น้องเป็นคนดีอย่างซั่นที่ว่าเจ้าของเฮ็ดผิดเอง ก็ต้องรับกรรมกันไปเนาะ นี่คือเรื่องของพระที่เป็นข่าวดังๆเดี๋ยวมื้อหลังก็มีหยังอัปเดตสิมาเว้าใหม่เนาะแล้วก็อีกเรื่องนึง เป็นเรื่องของ เอ่อของ เอ่อผู้สาวต่างชาติกับบ่าวไทยความจริงผมได้รับเรื่องนี้มาแล้วก็ผมเคยเฮ็ดคลิปลงในช่อง ก่อนผมที่ผมที่มาเฮ็ดช่องนี้ ช่องนั้นผมก็ลงไปหลายคลิปอยู่ เรื่องเกี่ยวกับ สาวเปิดใจอหย่างต่างๆเนาะก็เป็นเรื่องเป็นราวก็มาตอกต้มเอาเงินกันพี่น้องก็คือที่เคยเห็นนี่ดอก ตัวเอาเงินผู้เฒ่าผู้เฒ่าคนคนจนเบิดเนื้อเบิดตัวจน จนบ่เหลือหยังจักแนวก็มีนะคนต้มฮอดพระ พระจังซี่แหละครับนี่เป็นแบบนี้แหละมันก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาพระก็ไปหลงมักสาวลาวไปทุ่มเทไปหยังให้ ผลสุดท้ายก็กลายเป็นถูกหลอกถูกต้มไป เออผู้เฒ่าของเราคนรุ่นพ่อใหญ่ รุ่นพ่อใหญ่แล้วก็ยังไปหลง หลงไปกับบ่ยังจังแนวลูกหลานเอาเงินมาให้ก็ไปใช้เบิด แล้วคนหนีไปบวชเป็นบ้าเป็นบอไปก็มีครับพี่น้องเพิ่นแจ้งผมมา ผมก็ผ่านอันนี้ไปผมก็บ่ได้เฮ็ดโดนเติบแล้วล่ะ แต่ว่าบัดนี้ผมสิมาเว้าเรื่องนี้ย้อนหยังว่าสิย้อนว่ามีน้องๆเขา บ่ว่าสิเป็นน้องๆผู้หญิง ทางฝั่งลาวหรือว่าผู้เฒ่าทางฝั่งไทยนี่ เพิ่นบอกว่า อยากให้ผมนี่มาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับ เป็นแบบเป็นพ่อสื่อ สาวเปิดใจแบบนี้ผมบอกว่า มันล่อแหลมเนี่ยมันเสี่ยงอันตรายผมบ่อยากเฮ็ด เออ เพราะว่าคันซุมเจ้ามาให้ผมเป็นพ่อสื่อให้นี่ ซุมเจ้าไปตั๋วไปต้มมาเงินกันนี่ มันบ่ดีเพราะมันบ่ดีทั้งกับผมพร้อมกับ เอ่อผู้เฒ่าพร้อมแล้วก็ตัวเจ้าพร้อมตัวเจ้าอาจสิได้เงินไปแต่ว่าพ่อแม่เจ้าอาจสิอยากอายคน ก็บอกเข้าไปคันผู้ใดอยากให้ผมมาติดอยากให้ผมเป็นสื่อกลางให้นี่ผม ผมสื่อกลางให้ได้ครับผมแนะนำได้ เออแนะนำว่าจังซี่ผู้นั้นผู้นี้น้องผู้นี้ อยาก มีแฟนชื่อนั้นชื่อนี้แต่ติดต่อได้ทางใด ผมสิบอก ผมบ่มีการไปแอบหลังไมค์ไปเอาคานั่นผมสิบอกทาง คลิปนี่แหละครับ ผู้ใดรับได้ก็ได้ก็รับไปคัน ซุมเจ้าคันใดที่อยู่ได้แนวหนทางติดต่อจะก็คุยกันเอง แต่ว่าแนะนำอย่างเดียวว่าคัน ผู้ชายนี่คันสิไปเบิ่งเขาแล้วนี่ คันมีการโอนเงินที่เอาผลประโยชน์หลายนี่ให้ฟ้าวถอนโต แล้วผู้หญิงนี่ คันฮู้ว่าเขาบ่แม่นผู้ชายในฝันของเจ้านี่ เจ้าอย่าใส่ไปเฮ็ดอย่าใส่ไปตั๋วเขามันเป็นบาป ผมก็ ผมก็เคยบอกไป เออ บอกบอกพวกนี้ไปนะบ่ว่าจะเป็นผู้ชายไทยหรือว่าผู้หญิงลาว เขาอยากให้ผมเฮ็ดแบบนี้แต่ผมก็บอกว่าผมเฮ็ดได้เท่านี้ในในกติกาแบบนี้ อ่าคือว่าคันเจ้าอยาก มีผัวมีแฟนคนไทยแท้ๆนี่ เจ้าต้องเปิดโตเลยเปิด ชื่อเปิดหยังเลยเนี่ยผมจะบอกให้เลยว่าชื่อนั่นชื่อนี่ อ่าแต่ว่าขอให้เป็นชื่อจริงห้ามเอาชื่อผู้อื่นมา แล้วก็สิติดต่อเจ้าได้แบบใด อ่าผู้ใด อยากรู้จักว่ามาคุยกันเอาที่อยู่จากในคลิปผมไปแล้วก็ไปคุยกัน ให้ไปคุยกันเองผมสิบ่เกี่ยวผมสิบ่มีการไปเก็บค่า เฟซค่าอีหยังเนี่ย เขาไปหาติดต่อกันผมบ่เอาคุยกันหลังไมค์ผมบ่เอา ผมต้องเปิดเผยทั้งนี้ เออยอมรับได้ก็ยอมรับยอมบ่รับยอมรับบ่ได้ก็ บ่เป็นหยังครับ ผมถือว่าเฮ็ดไป ตามที่ท่านอยากมีแฟนน่ะผมเข้าใจอยู่คนมีแฟนน่ะคิดเบิ่งพระก็ยังอยากมีแฟนเอาญาติกันเนี่ยผู้หญิงผู้เดียวญาติกันจะว่าจะคนน่ะยี่สิบกว่าคนนะ ผมเข้าใจอยู่อยากมีแฟนบางทีก็บ่มักสาวไทยสาวไทยบ่เอาอยากได้สาวลาวเด็กน้อย เออ ก็ บอกมาคันมีคนติดต่อมาผมก็สิบอกให้บ่ปิดบังครับ ส่งสื่อสมมุติว่ามีสาวลาวผู้หนึ่งส่งสื่อส่ง หนทางการติดต่อมาให้ผมเนี่ยผมสิบอกเบิดเลยทุกเจ้าไปติดต่อกันเอา แต่เจ้าก็เบิ่งเอาพิจารณาเมื่อว่าเจ้าสิคบต่อหรือบ่บ่ว่าผู้หญิงผู้ชายสิคบกันต่อบ่เบิ่งแล้วเขาบ่เอาบ่โอเคกับเฮา ฟ้าวถอนตัวออกมา ผู้หญิงเบิ่งแล้วบ่แม่นแฟนบ่แม่นเนื้อคู่กัน ฟ้าวตัดออกแล้วบอกเขาดีๆ บัวบ่ให้ซ้ำน้ำบ่ให้ขุ่น เออไปหาผู้ใหม่เฮาคันพ้อ เอ่อผู้บ่าวที่ถูกใจแล้วก็จั่งค่อยว่ากัน เนาะห้ามต้มห้ามตั๋วกันเน้นท่อนย้ำเท่านั้นครับต้มตั๋วกันบ่ดีมันเป็นบาปแล้วก็ เฮ็ดให้เสียชื่อเสียง เสียทรัพย์สินเงินทอง ดีบ่ดีแล้วคนสิไปฆ่าตัวตายอีกก็มีอย่าไปเฮ็ดนะครับเด้อก็เว้ากับพี่น้องเท่านี้ อ่าผู้ใดอยาก แนะนำตัวบอกมาได้ เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนพ้อกันใหม่คลิปต่อไปนะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมเด้อพี่สุรชาติ อ่าพบพ้อกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ